สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ภาษาไทย เรามาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 คือเรื่องประโยค ถ้อยคำ สำนวนนะคะ ประโยคคืออะไรหนูทราบไหมคะ ดูประโยคสนทนาเหล่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สนุกไหมจ๊ะ ฉันชอบเล่นเครื่องเล่นจังเลย ประโยคเหล่านี้นะคะ พอเราสื่อสารออกไปเนี่ย ก็จะเกิดความเข้าใจใช่ไหมคะ ประโยคคือเราจะต้องสื่อสารกับผู้ฟังให้รู้เรื่องและให้เข้าใจนะคะ ลองดูมุมขวานะคะ เขามีคำมาให้ 16 คำนะคะ บ้าง ป่า ช้าง ผี กับ มี ออก จะ รบ มา อยาก ใคร ขี่ เดิน ใน เข้า นักเรียนลองนำคำเหล่านี้มาเรียงให้ได้ประโยคสิคะ หนูจะได้สักกี่ประโยคนะคะ เช่น ตอนนี้ใครนึกออกบ้างแล้วคะ ว่าจะเรียงประโยคแบบไหนดีครูยาวได้1ประโยคแล้ว ใครอยากเข้าป่านะคะ หรือว่า ใครอยากขี่ช้างนะคะ ใครได้อะไรอีกไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรไหมคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะ เมื่อเช้านี้เพื่อนๆได้หลายประโยคเลยนะคะ ลองดูนะคะ เราเรียงคำยังไงถึงจะเป็นประโยคที่สื่อสารกับคนอื่นแล้ว เรารู้เรื่องนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคำเหล่านี้นะคะสมมุติว่ามีคำเหล่านี้มานะคะ ให้คำเหล่านี้มาฉัน ใคร เพื่อน อยาก โรงเรียน นิด เล่น และว่ายน้ำ ไป ลูกบอล เกม ลองเรียงประโยคให้ได้สิคะ ใครได้อะไรบ้าง ถ้าจับเวลานี่จะได้กันสักกี่ประโยคคะนะคะ มีใครคิดแบบนี้บ้างไหมคะ ฉันเล่น ลูกบอล นิด ไปโรงเรียน ใช่ไหมคะ ฉันและเพื่อน ไปโรงเรียนก็ได้ใช่ไหมคะแต่งประโยคคือทำยังไงถึงจะให้มี คนที่ เป็นประธานผู้กระทำแล้วก็ตามด้วย ภาค กริยาคือภาคแสดงนะคะเพราะฉะนั้น ประโยค นะคะ ประโยคก็คือการที่นำคำชนิดต่างๆมาเรียงต่อกันให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะเราถึงจะเรียกว่าประโยคนะคะ นักเรียนดูในหนังสือต่อนะคะให้นักเรียนบันทึกความรู้ลงไปนะคะ ในหน้านี้นะคะในหนังสือของนักเรียนหน้า 67 นะคะ ให้บันทึกว่า ประโยคนะคะที่กลางหน้ากระดาษและ เขียนว่าประโยคเป็นถ้อยคำที่มีความบริบูรณ์ใช้สื่อสารได้เข้าใจนะคะ ลอกตรงนี้ไปนะคะ ประโยคคือภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ ในวันนี้ให้นักเรียน แต่งประโยคโดยใช้ประโยค2ส่วนก็คือมีบทประธานกับบทกริยามา5ประโยคนะคะ จากอันนี้เขายกตัวอย่างมานะคะเห็นไหมคะสุนัขเห่า ลมพัด เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปคิดมาว่าประโยคที่มีส่วนประกอบ2ส่วนคือบทประธานและกริยา จะได้ว่าแบบใดบ้างนะคะให้ทำลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ